ง่ายมากเลย วิธีลงทะเบียน ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เพื่อขอรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทจากผลกระทบโควิด สิบเก้า นะครับ เดี๋ยวไปดูทุกขั้นตอนทุกวิธีการในคลิปนี้ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับ สำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่าน มาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับ วันนี้ล่าสุดก่อนที่จะเปิดลงทะเบียนนะครับ เรามาซักซ้อมความเข้าใจและทดสอบระบบกันดูก่อนนะครับ ว่าง่ายแค่ไหนลงทะเบียนกรอกอะไรบ้าง ต้องการข้อมูลอะไร เราจะได้เตรียมให้พร้อมก่อนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกา เราจะได้พร้อมลงทะเบียนผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เพื่อที่จะได้รับเงิน ห้าพัน บาทถึง สาม เดือนกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ต้องขอบอกเลยนะครับว่าข้อมูลนี้พิเศษจริงๆนะครับ นำมาให้ทุกๆท่านทดสอบระบบกันก่อนได้เลยนะครับ โดยการเริ่มลงทะเบียนเนี่ยจะเริ่มเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ท่านจะต้องมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปและมีอาชีพอิสระหรือเป็นลูกจ้างด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันเลยนะครับว่าหน้าตาเว็บไซต์เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เมื่อเข้ามาที่เว็บไซต์แล้ว หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ ให้ท่านเนี่ยนะครับ กดลงไปที่ปุ่มด้านล่างที่มีสีแดงๆอยู่นะครับ ปุ่มจะเขียนว่าลงทะเบียนมาตรการ ชดเชยรายได้นะครับ ให้คลิกที่ปุ่มลงทะเบียนมาตรการชดเชยรายได้นะครับ ถ้าทำในมือถือก็เอานิ้วแตะจิ้มลงไปนะครับ มันก็จะพาทุกท่านเนี่ยนะครับ ไปที่ หน้านี้นะครับ หน้านี้จะเป็นหน้าที่เอาไว้กรอกข้อมูลส่วนตัวนะครับ บนเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม นะครับ ก็จะเป็นข้อมูลผู้ลงทะเบียนนะครับ ข้อมูลที่หนึ่งนะครับ ก็จะต้องกรอกลงไปก็คือ ชื่อ ที่เป็นภาษาไทยนะครับไม่ต้องระบุคำนำหน้าชื่อก็คือไม่ต้องระบุว่าเป็นนายเป็นนางสาวนะครับไม่ต้องระบุตรงนี้ลงไปพิมพ์แต่ชื่อที่เป็นภาษาไทยลงไปเท่านั้นนะครับช่องที่สองเป็นช่องนามสกุลเป็นภาษาไทยให้ระบุนามสกุลลงไปนะครับ ถัดมาด้านล่าง จะเป็นการกรอกวันเดือนปีเกิดนะครับให้ท่านกรอกข้อมูลวันเดือนปีเกิดลงไปนะครับจะมีอยู่สองกรณีก็คือถ้าไม่ทราบก็จะมีให้ติ๊กตรงช่องที่ไม่ทราบวันเดือนเกิดนะครับและอีกอันนึงก็คือไม่ทราบวันเกิดนะครับให้ติ๊กเลือกได้ถ้าใครที่ไม่รู้วันเดือนปีเกิดของตนเองก็จะมีช่องให้ติ๊กถูกอยู่ให้เราเลือกได้เลยนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นช่องหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับท่านจะต้องระบุหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนสิบสามหลักลงไปในช่องนี้นะครับถัดมานะครับบัตรประชาชนท่านต้องพลิกด้านหลังนะครับพอพลิกไปด้านหลังแล้วเนี่ยจะมีเลขอีกหนึ่งชุดนะครับที่ท่านจะต้องระบุลงไปก็คือเลขหลังบัตร ประจำตัวประชาชนนั่นเองให้กรอกเลขตรงนี้ลงไปจะมีตัวหนังสือภาษาอังกฤษสองตัวและถัดไปจะเป็นตัวเลขนะครับดูให้ดีส่องดูให้ชัดเจนเพราะมันจะเป็นเลเซอร์ที่ย้ำ เป็นรอยลงไปนั่นเองนะครับบางครั้งบางท่านอาจจะ อ่านดูแล้วไม่ชัดเจนตรงนี้ต้องช่วยกันส่องช่วยกันดูให้ลูกหลานมาช่วยดูได้นะครับบางครั้งท่านผู้สูงอายุก็จะมองไม่เห็นตัวเลขตรงนี้นะครับเลขหลังบัตรประชาชนตรงนี้นะครับช่องถัดมา ท่านจะต้องกรอกรายได้ต่อเดือนนะครับให้เลือกได้เลยมันจะมี ติ๊กให้เลือกว่าท่านเนี่ยมีรายได้เท่าไหร่นะครับก็จิ้มลงไปและเลือกได้เลยว่า ท่านมีรายได้ต่อเดือนเนี่ยเท่าไหร่นะครับช่องถัดไปนะครับเป็นหมายเลขโทรศัพท์มือถือที่สามารถติดต่อได้นะครับหมายเลขโทรศัพท์นี้นะครับ จะต้องกรอกหมายเลขโทรศัพท์ลงในช่องนะครับเป็นหมายเลขอื่นๆในการดำเนินการเนี่ยจะใช้เวลามากกว่าปกตินะครับเนื่องจากจะต้องเป็นการสื่อสารทางจดหมาย ลงทะเบียนเท่านั้นนะครับตรงนี้ถ้าใครที่ไม่มีหมายเลขโทรศัพท์ตรงนี้จะทำให้การลงทะเบียนเนี่ยล่าช้าลงไปนะครับกรุณากรอกหมายเลขโทรศัพท์ให้ชัดเจนนะครับเพื่อที่จะได้เกิดความสะดวกและรวดเร็วในการลงทะเบียนนะครับอีกเลขหนึ่งก็จะเป็นหมายเลขโทรศัพท์มือถือของคนใกล้ชิดเป็นเลขที่ไม่ซ้ำกับเลขของมือถือตัวเองนะครับเป็นเลขของ พี่น้องญาตินะครับ เป็นเลขของหลานก็ได้นะครับ ต้องกรอกลงไปนะครับ ตอนนี้ก็สรุปได้เลยว่าจะต้องกรอกหมายเลขโทรศัพท์เนี่ย หนึ่งหมายเลขก็คือหมายเลขของตนเอง หมายเลขของคนใกล้ชิด และหมายเลขโทรศัพท์อื่นๆนะครับ ที่สามารถติดต่อได้ ถ้าใครไม่มีหมายเลขอื่นๆ ก็ไม่ต้องกรอกก็ได้นะครับ ตรงนี้สามารถเว้นว่างไว้ได้นะครับ ถัดไปจะเป็นช่องอีเมล ถ้าใครที่มีอีเมลให้กรอกลงไป แต่ถ้าใครที่ไม่มีอีเมลก็ไม่ต้องกรอกนะครับ ถัดไปเป็นช่องการ กรอก ไลน์ ไอ ดี นะครับ ใครที่เล่น ไลน์ จะมี ไอ ดี ไลน์ นะครับ ก็กรอกลงไป แต่ถ้าใครไม่มี ไอ ดี ไลน์ ก็ไม่ต้องกรอกลงไปนะครับ แต่ถ้าใครที่มี ไอ ดี ไลน์ นะครับ และมีอีเมลเนี่ย จะมีช่องทางการติดต่อเพิ่มเติมจากเบอร์โทรศัพท์มือถือเพิ่มเข้าไปอีกสองช่องทางนะครับ ถ้าเป็น ไลน์ ก็จะสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้น มีการตอบโต้กันได้เลยนะครับ ณ ขณะตรงนั้นได้เลยนะครับ อีเมลก็เช่นกันนะครับ ถ้าใครที่ไม่มีทั้งหมดนี้ ก็ต้องให้เตรียมตัวหามาอย่างน้อยต้องมีเบอร์มือถือ หนึ่งเบอร์เพื่อใช้ในการยืนยันนั่นเองนะครับ เมื่อกรอกส่วนนี้เสร็จแล้วก็จะมาพบกับส่วนนี้นะครับสำคัญนะครับ เป็นส่วนที่บอกช่องทางที่ท่านประสงค์รับเงินนะครับ จะ ให้เลือกนะครับ สอง ช่องทางนะครับ ก็คือรับผ่านบัญชีของท่าน หรือรับผ่านพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชนของท่านเท่านั้นนะครับ อันนี้เลือกได้เลยนะครับ เลือกเสร็จก็จะมี อีกช่องหนึ่งให้กรอกนะครับ เป็นที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้ ก็จะต้องใส่อะไรบ้างมาดูกัน อันดับแรกจะต้องใส่บ้านเลขที่ และ หมู่ที่เท่าไหร่นะครับ หมู่บ้านมีไหมนะครับ ถ้าไม่มีก็เว้นว่างไว้ ตรอกซอกซอยมีไหม ถ้าไม่มีก็เว้นไว้ ถนน ถนนอะไร ถ้าไม่มีก็เว้นไว้ได้นะครับ ตรงนี้เน้นตรงบ้านเลขที่เท่านั้นนะครับ ถ้าหมู่บ้านไม่รู้ ก็ไม่ต้องกรอก ตรอกซอกซอยก็ไม่ต้องกรอก ถ้าเราไม่รู้ ถนน ถ้าเราไม่รู้เราก็ไม่ต้องกรอกนะครับ สิ่งถัดไปที่จำเป็นจะต้องกรอกข้อมูลก็คือรหัสไปรษณีย์นะครับ ท่านอยู่ ที่เนี่ยนะครับ อยู่บ้านนี้นะครับ ติดต่อที่ รหัสไปรษณีย์อะไรนะครับ ตำบลอะไรนะครับ ก็ต้องกรอกเข้าไปนะครับว่า อยู่ตำบลอะไรนะครับ ท่านอยู่ที่ไหนนะครับ อำเภออะไรนะครับ กรอกอำเภอลงไป และสุดท้ายเป็นการกรอกจังหวัดนะครับ ว่าท่านเนี่ยอยู่จังหวัดอะไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เป็นข้อมูลของ ส่วนตัวของท่านนะครับ ก็จะครบแล้วตรงนี้ในหน้าแรกนะครับ หน้าที่สองถัดไปเลยนะครับ ก็จะต้องกรอกข้อมูลการประกอบอาชีพเพื่อยืนยันนะครับ การลงทะเบียนนะครับ ช่องแรกนะครับ ก็จะต้องกรอกว่าท่านมีอาชีพอะไร มีตำแหน่งอะไร ตรงนี้ให้พิมพ์ลงไปนะครับ ให้พิมพ์ลงไปนะครับ ไม่มีติ๊กให้เลือกอะไรต่างๆ ท่านต้องพิมพ์ลงไปเองนะครับ ถัดไปจะเป็นช่องระยะเวลานะครับ ประกอบอาชีพและในตำแหน่งนั้น หก เดือน หนึ่ง ปี สอง ปี สาม ปี สิบ ปีนะครับ กรอกระยะเวลาจำนวนที่ท่านทำงานอาชีพเนี้ยนะครับ ถ้าท่านประกอบอาชีพขับรถแท็กซี่มา สิบ ปี ท่านก็กรอกตรงนี้ลงไป สิบ ปีนะครับ กี่เดือนด้วยนะครับ สิบ ปี หก เดือนก็ต้องกรอกให้ครบนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ท่านทำอาชีพ อิสระอย่างเช่น ขายแตงโมนะครับ ขายแตงโมมา ยี่สิบ ปี หก เดือนอย่างนี้ท่านก็ต้องกรอกให้ครบนะครับ ให้ครบนะครับ ตรงนี้ว่าท่านทำอาชีพเนี้ยมาแล้วทั้งหมดกี่ปีและกี่เดือนนะครับ ช่องถัดไปนะครับ เป็นส่วนที่ท่าน เป็นผู้ได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า ในเรื่องดังต่อไปนี้นะครับ ก็จะมีให้ติ๊กเลือกเลยนะครับ ก็จะมีให้จิ้มเลือกได้เลย เลือกชุดที่หนึ่งก็คือธุรกิจ ถูกปิดชั่วคราวนะครับ ก็สามารถเลือกอันนี้ได้นะครับ เลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ อันที่สอง ถูกสั่งพักงาน หรือเลิกจ้างนะครับ ก็จิ้มลงไปได้นะครับ อันที่สามก็จะเป็นรายได้ลดลงนะครับ ตรงนี้ หรือถ้าไม่เกี่ยวข้องกับสาม อย่างนี้ท่านก็มาจิ้มนะครับ ตรงอื่นๆนะครับ เมื่อจิ้มตรงอื่นๆแล้วน่าจะมีให้กรอกนะครับ ข้อความลงไปว่าท่านเนี่ยได้รับผลกระทบอย่างไร ถ้าง่ายที่สุดท่านก็เลือกแค่สามอย่างนี้นะครับว่า ธุรกิจถูกปิดชั่วคราว ถูกสั่ง พักงานหรือเลิกจ้าง รายได้ลดลงเนี่ยให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะครับ ตรงนี้น่าจะไม่ยากนะครับ ช่องถัดไปโปรดเลือกข้อมูลที่ตรงกับท่านนะครับ ท่านมีนายจ้างหรือไม่มีนายจ้างนะครับ ตรงนี้ถ้าประกอบอาชีพอิสระไม่มีนายจ้างให้ติ๊กตรงช่องที่ไม่มีนายจ้าง แต่ถ้าท่านกรอกว่ามีนายจ้างนะครับ ก็จะต้องมากรอกว่าข้อมูลนายจ้างเป็นอย่างไร แต่ถ้าท่านมากรอกข้อมูลว่าไม่มีนายจ้างนะครับ ก็จะต้องมากรอกในกรณีที่ไม่มีนายจ้าง ประกอบอาชีพอิสระอย่างเช่นอะไร เขาก็จะให้เลือกอาชีพของท่านนะครับ แท็กซี่นะครับ ค้าขายนะครับ หรือทำอย่างอื่นอื่นๆตรงนี้ก็สามารถกรอกได้ ถ้าเป็นอาชีพแท็กซี่ก็จะต้องมี ใบอนุญาตใบขับขี่สาธารณะแท็กซี่เนี่ยน่าจะผ่านง่ายที่สุด เพราะมีการตรวจสอบข้อมูลจากกรมขนส่งได้เลยนะครับ ง่ายและอยู่ในสังกัดอะไรนะครับ ถ้าเป็นอาชีพอื่นๆนะครับ ที่นอกเหนือจากนี้จากตัวอย่างนี้นะครับ จากการทดสอบตรงนี้ น่าจะมีการกรอกข้อมูลเพิ่มเติมตรงนี้เข้าไปในแต่ละอาชีพจะไม่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการเก็บข้อมูลโดยการใช้เทคโนโลยีของทางกระทรวงการคลัง เขาคงพิจารณามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าแต่ละอาชีพเนี่ยสมควรจะต้องมีอะไร มีข้อมูลอะไรให้ทางภาครัฐบ้างนะครับ สุดท้ายก็ให้ติ๊กถูกตรงข้าพเจ้า รับทราบและยินยอมให้นำข้อมูลข้างต้นไปตรวจสอบความถูกต้อง กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และขอรับรองว่าข้อความข้างต้นเป็นความจริงทุกประการและสถานประกอบการที่ข้าพเจ้าทำงาน จำเป็นต้องหยุดประกอบการเนื่องจากได้รับผลกระทบ ของการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จริง หากปรากฏความเท็จ ข้าพเจ้าขอรับผิดตามกฎหมายทุกประการและยินดีคืนเงินชดเชยรายได้ทั้งหมดที่ได้รับไปนะครับ ก็ลองคิดกันดูให้ดีนะครับ ถ้า ถ้าบางคนนะครับจะมาหลอกนะครับว่า ปกติเราไม่ได้ทำงานแล้วเราจะมาหลอกว่าเรามีอาชีพนั้นอาชีพนี้ท่านก็ลองคิดดูให้ดีให้ถี่ถ้วนไตร่ตรองดูให้ดีก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาลงทะเบียนนะครับ อันสุดท้ายลำดับสุดท้ายนะครับ ท่านก็จะต้องกรอกข้อมูลนะครับ ว่าท่านเนี่ยไม่เป็นหุ่นยนต์นะครับ โดยจะมีรหัสภาพขึ้นมานะครับ ท่านก็จะต้องดูว่าภาพนี้มีตัวอักษรอะไรนะครับ ก็ต้องกรอกลงไปในช่องที่มีให้กรอกนะครับ ดูภาพแล้วก็กรอกลงไป อย่างในตัวอย่างก็จะเป็นตัว X นะครับ W P H แล้วก็ แปด P นะครับ ตัวนี้เป็นพิมพ์เล็กทั้งหมดเลยนะครับ ท่านก็ต้องกรอกตรงนี้และกดที่ปุ่มลงทะเบียนนะครับ เมื่อกดปุ่มลงทะเบียนเรียบร้อย มันก็จะพาท่านมาหน้านี้นะครับ เพื่อทำการยืนยันข้อมูลนะครับ เมื่อกรอกทั้งหมดทั้งมวลเสร็จสิ้นแล้ว ก็รอรับข้อความนะครับ เขาเรียกข้อความ โอ ที พี จะเป็นตัวเลขหนึ่งชุดนะครับ ท่านก็ได้รับตัวเลขเข้ามาในมือถือเนี่ยนะครับ เมื่อท่านได้ตัวเลขเข้ามาในมือถือ ท่านก็จะต้อง กรอกตัวเลขนั้นลงไปในช่องนี้ แล้วกดที่ปุ่มยืนยัน เมื่อยืนยันเรียบร้อยแล้ว ก็จะมาเป็นดังภาพข้างล่างนี้นะครับ ท่านก็จะได้รับข้อความนะครับว่า ระบบได้รับข้อมูลการลงทะเบียน ของท่านเรียบร้อยแล้ว โปรดรอการแจ้งยืนยันผลทาง เอส เอ็ม เอส และอีเมลที่ลงทะเบียนไว้หลังตรวจสอบข้อมูลเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็จะมีการแจ้งไปที่เบอร์ที่เราได้แจ้งลงทะเบียนไว้ตรงนี้ ถึงได้บอกว่าเบอร์โทรศัพท์มือถือเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ใช้สองอย่างเลยนะครับ ในการยืนยันนะครับ การลงทะเบียนตรงนี้หนึ่งครั้งและ และอีกครั้งหนึ่งสำคัญเลยเป็นการแจ้งผลนะครับ จะแจ้งไปทางข้อความที่เบอร์มือถือของท่านที่ท่านใช้ในการลงทะเบียนตรงนี้นะครับ ก็ขอแจ้งกับพ่อพี่แม่ป้าว่าตรงนี้เป็นการทดสอบระบบนะครับ ในเวลา สิบแปดนาฬิกาท่านก็ต้องรอนะครับ ในเวลา สิบแปดนาฬิกาเราจะมาลงทะเบียนพร้อมกันนะครับ ก็หน้าตาก็อาจจะเปลี่ยนไป หรืออาจจะมีการเพิ่มเติมอย่างไรนะครับ ก็ต้องรอดูของจริงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นเพียงการทดสอบให้ดูเท่านั้นนะครับ ถัดไปเลยย้ำอีกครั้งหนึ่ง ถ้าใครพิมพ์เว็บไซต์ไม่เก่ง ให้สแกนที่ คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะครับ โดยใช้แอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยในการสแกน คิว อาร์ Code เข้าไป และมันจะนำท่านเนี่ยไปสู่หน้าเว็บเราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เพื่อใช้ในการลงทะเบียนนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ว่าการลงทะเบียนเนี่ยจะง่ายหรือไม่ง่ายอย่างไร อยู่ที่ท่านเนี่ยได้เตรียมการข้อมูลต่างๆ ส่วนตัวของท่านเนี่ยนะครับ ในคลิปนี้น่าจะกระจ่างชัดและเป็นที่ชัดเจนแล้ว ข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลต้องขอขอบคุณทางกระทรวงการคลังด้วยนะครับ ที่ได้ให้การทดสอบระบบมานะครับ และก็มีการเผยแพร่ออกมานะครับ ตรงนี้เป็นข้อมูลจริงนะครับ ซักซ้อมกันไว้ก่อนได้นะครับ ก็คือดูคลิปนี้แล้วไว้เตรียมการว่าท่านจะต้องกรอกอะไรในช่องไหนนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมอีกแค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ หนึ่ง สอง สาม นายเอกก็หวังว่า ทุกท่านจะลงทะเบียนได้กันทุกคนนะครับ และได้รับการยืนยัน เอส เอ็ม เอส ว่าท่านได้รับเงินกันทุกท่านทุกคนเลยนะครับ ก็ขออวยพรให้ทุกท่านเนี่ยที่ได้รับชมคลิปของนายเอกอยู่ ได้ลงทะเบียนผ่านกันทุกท่านทุกคนเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอ จบข่าวการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดขาดตกบกพร่องไป ก็ต้องขอกราบประทานอภัยกับทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ นายเอกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไป และฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ